สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ นี่ครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังซาวด์เช็คอยู่พี่น้องเนาะ อีหล่าเนาะ นี่ครับบ่าวตุ้ยกะมื้อวานนี่ครับ เพิ่นได้อัน พอสมควรครับ มื้อวานมื้อก่อนฝากให้บ่าวตุ้ยเนาะ ให้อีหล่านะครับเนาะ 2,000 ฝากให้พ่อยุทธ 500 ให้บ่าวตุ้ย 500 แล้วก็มีอันเอฟซีหล่าฝากมาอีก 500 ครับ แล้วก็ฝากมาอีก 200 เนาะ <coughs> พอดีอันบ่าวตุ้ยมีจังหวะว่างพอดีครับพี่เนี่ย นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเอามาลัยไปให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง บางคนว่าอัน ย่านบ่าวตุ้ยบ่ให้ โอ้ย บ่าวตุ้ยบ่เคยอมเด้อ นี่ครับ บ่ต้องห่วงครับ ทุกบาททุกสตางค์ฮอดมืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง หรือว่าทุกคนพี่น้อง ที่ฝากบ่าวตุ้ยได้เบิดทุกคนครับ นี่ครับพี่น้องเนาะ ไม่ต้องห่วงครับ ถึงมือทุกคน ไม่ต้องห่วงเด้อ สบายใจเลยครับ บ่ต้อง <coughs> ห่วงครับ
โอ้ย หนูนึกว่าจะ
อะไรกันเด็กๆ นี่ เงือดไหล
เขาจะถ่ายสองคน
จ้า เอาเลย เอาจ้า จ้า เอาจ้า จ้า ขอโทษจ้า ขอโทษมากๆ เลย นี่ โอ้ นี่ครับ เตรียมตัวครับ ว้าย ลิขสิทธิ์ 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 พี่น้อง เอา เดี๋ยวให้อีหล่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาดักถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้องเนาะ เอา เจ้าสิเริ่มเล่นแล้ว
เปิดให้กัน
เอ้ย ครับ มันซ่อน
ทำให้มันน่ารักน่ารัก แล้วก็จะเฮ็ดไปไล่ใดแล้วก็บ่เดียวสิเฮ็ดหลาย
จ้ะ นี่ครับพี่น้อง เอา เพิ่นสิเริ่มแสดงแล้วพี่น้อง ผมสิมาดักถ่ายอีหล่านี่นะครับ เอา
ขอจะติดบนเวทีเป็นผู้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฉะนั้นขอความร่วมมือกับทุกๆ ท่านนะครับ งดการไลฟ์สดทุกๆ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางยูทูบ ทางเพจ ทางติ๊กต็อกนะครับ ให้ท่านสามารถถ่ายทำเป็นคลิปเพื่อโปรโมทสาวน้อย
อุ๋งอิ๋ง
หากท่านต้องการติดตามความเคลื่อนไหว
นี่ครับพี่น้องเนาะ
การแสดงสามารถดูได้ทางยูทูบ ทางเพจสาวน้อย
มันจะคึกคักนิดนึงพี่น้องเด้อ ผู้เดียวเนาะ
หวังว่าท่านก็คงจะให้ความร่วมมือขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ รู้จักวันละขอบคุณสีสุขกำกับ สื่อโฆษณาสื่อดีๆ ที่ได้มาตรฐานการ
มาแล้ว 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 สวัสดีครับพ่อเอก ได้หยังกิน อีหล่ามา เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เครื่องดื่มโสมโฟที ดีวอลซิงและแอล
เจอพอดีน้องเจอพอดี
ขวดใหญ่แค่10 บาท วิวแอปซีรีส์เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านได้ทุกที่ DIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิว
ละเอานี่นะ เพิ่นฝากมาให้ วันนี้มาถ่ายรูปหน่อยไปนะ อันนี้ พ่อสมควรก่อน 2,000นะเธอถ่ายหน่อย ถ่ายนอนนี้ก็ได้ ถ่ายนอน นี่
หนึ่งสองสาม
แล้วก็ FC อีก FC อีก FC อ่ะ เพิ่นฝากให้อีก
หนึ่งสองสาม เรียบร้อย
เอาคู่กันนะ
เอาคู่กัน
เฮ็ดเองดอกจะสิงามบ่งาม อวยพรพ่อนะอวยพรพ่อสมควรหน่อย
ขอให้พ่อสมควรสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวยด้วยจ้าขอบพระคุณที่โอนมาให้อีหลาด้วยจ้าขอให้หลายไปขึ้นไปหลายกว่านี้
จ้า ครับก่อน นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องเอา เดี๋ยวใส่พออยู่น้ำครับ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยก็ได้อยู่ พอดีครับเอาให้ไปพออยู่น้ำ สวัสดีครับ พี่สายเราพออยู่นะ สวัสดีครับ ใส่แล้วบัดนี้ ขึ้นแล้วบอกขึ้นแล้วบอก ขึ้นโชว์แล้ว ใส่แล้ว อีพอยศ อีพอยศอยู่สายเจ้าสิไปใส่
กลับมาหาพ่อเสี่ยว
เจอจังไว้
เฮ็ดหยังไว้
จะเป็นจังไว้
บ่นะบ่ได้เฮ็ดอิหยังไว้
เดี๋ยว FC เพิ่นฝากพอสมควรเพิ่นฝากให้อีหลาไปละ 2,000 อันนี้พออยู่กับผมคนละ500เอาอวยพรมานะ
ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสมควรเด้อนะครับขอให้คุณพ่อให้มาทำใดก็ให้ขึ้นพันเท่าทวีคูณนะครับได้ขึ้นเป็นหมื่นหมื่นเท่าขอให้ร่ำรวยและสิ่งสำคัญที่สุดมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
อย่าเจ็บอย่าจนครับรวยแล้วรวยอีกเด้อนะครับสาธุสาธุจ้าขอบคุณครับขอบคุณพ่อสมควรนะครับ
นี่ครับพี่น้อง <coughs> จัดการให้เด้อพี่น้องทุกบาททุกตังค์หอดมือเบิดครับบ่ต้องห่วง เพราะว่าบางเทื่อบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยผมน่ะ นี่ครับพี่น้องเอา จังได๋ก็ให้กำลังใจกันพี่น้อง นี่ครับขอบคุณพ่อสมควรขอบคุณ FC อันเพิ่นบอกงามอีกแล้วขอบคุณอันเพิ่นมายื่นให้บ่าวตุ้ยอีก200กะ <coughs> ทั้งหมด2,700ผมไปถ่ายเด้อพี่น้องเด้อร่วมกันนั่นแหละครับเนาะ บางคนว่าบ่าวตุ้ยทำไมไม่ทำผมทำครับแต่เพียงว่าผมมีเวลาที่มาท่านฮอดอัน บางเทื่อผมก็ยากนะพี่น้องเนาะแต่ถ้าผมมีเวลาปั๊บผมเสียไหนทันทีบ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่าวตุ้ยเฮ็ดงานบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อเอาถึงมือแล้วเนาะนี่ครับ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังแสดงอยู่ ขึ้นมาเนี่ย เอา เมื่อกี้หลาเพิ่นเมื่อยเลยบ่ได้คุยกับเพิ่นโดน แต่เพิ่นเอาไปพรเอาหยังเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ คุณพ่อสมควรเนาะ แล้วก็เอฟซีบ่ออกนามอีกเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับอ้าย ได้หยังกิน อีหยังนี่ ผู้ใดให้
เด็กน้อยเอาให้
ไปหน้าไปเที่ยวงาน ป๋าคือดีแท้ อีหยังนี่ โอ้ย เงินคนหลาย กินมันได้ก็กินแต่แม่ง คิดฮอดเลย คือเก่า
ครับ ครับ
พักผ่อนเอา อยากกินข้าวกินน้ำพักผ่อน นี่ครับพี่น้อง ให้ดีนะพี่น้อง ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องเด้อ เอา จัดการเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอา ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ